จิกจิกตุยดิตีตุยดุดิตุยดิตีดิตือตือจิกตุยดิตีตุยติกจิกตุยติกจุกปะกจีไปตุยดิตีจุกปะกจีตุยดิตีดิตือตือจิกปุกจุกจจุกปะกจีปะกจี สวัสดีครับ ผม benMANber และนี่ก็คือ Pokemon Master EX นะครับผม ได้เวลาที่ผมจะต้องลุย champion stadium แล้วนะครับ มา ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ นี่แหละฮะ คันโต challenge เราจะต้องสู้กับ สี่จตุรเทพและ หนึ่ง แชมเปี้ยนนะครับผม ดูซิว่าผมจะฝ่าฟันจนคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า เราไปรับชมกันได้เลย สี่จตุรเทพ ป้ามหาภัย มาครับ ทีมแรกเราจะมาสู้กับคุณป้ามหาภัยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทีมนี้ดูก่อนนะครับ ว่าจะสู้ได้ไหม ไปลุยกันเลย มาครับ จะเป็นยังไงครับ โหลดนานนิดนึงนะครับผม กระตุกครับผมกระตุก อ่ากำลังโหลดครับผม มาแล้วครับผม มาแล้ว ยังไงครับ จะสู้ได้ไหม ไปเลย อ่า เอาท่านี้ก่อน แล้วก็นี่ครับผม เอ้ย ยัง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 เอานี่ก่อน ก็อันนี้ อ่า กดอีก จัดหนัก อืม โอเคครับ มาครับผม อ่า แล้วก็ โอ้ย อันนี้ก่อนท่านี้ก่อนเลย เราจะฆ่าใครก่อนดีครับผม เอาลูกน้องก่อนไหมเอาลูกน้องก่อนก็ได้มา อืม อือหือ อืม จัดหนักครับ จัดหนัก อ่า โอเค นี่ก่อนเลย เดี๋ยวเราใช้ท่าซิงมูฟนะครับผม โอ้ย ยังยังยังพอไหวอยู่ อืม มาครับ จะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห มันถึกมากนะครับ ถึกมาก อืม ตอดไป ตอดไป อืม โอ้ย โดน โอ้โห อย่างแรง ไม่ได้แล้วครับผม โอ้โห สามสุนัขเรานะครับผม จะตายแล้วนะฮะ มามามา อืม เก็บทีละตัว เก็บทีละตัว อืม โอเค
行くよ。任せな。
ยังไงครับ ยังไงมั่ง โอ้ยไม่ใช่ท่าไม่ตายแล้ว สวยแล้ว อืม มาครับ โอ้โห ตายแน่เลยครับผมว่าถ้าไม่ตายรอบนี้ อืม เออกันได้ไหมไม่ได้หรอก โอ้โหกันยังพอได้ครับพอได้ยังพอได้อยู่
その調子よ。
อืม มาครับมาครับ เกนก้า ถึกมากครับผม โอ้ย เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
こうきたね。
มาครับ
その調子よ。
มาครับตอดไปก่อนตอดไปก่อนตอดไปก่อน สู้เขาสู้เขากดรัวๆรัวๆอืม จะทำให้ตายอีกใช่ไหม เอ้ยพอกันได้อยู่พอกันได้อยู่ มาครับมาครับ
決めて。
อืมอืม มามาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย เอ้ยยังรอดยังรอดยังรอด
そういうの素敵よ。
อ่าเจอ ทำไม่ตายหน่อย
華麗に。
ไปเลยครับผม อืมห้าพันโอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มาครับกระจายกระจาย กระจายท่าหน่อยกระจายท่าหน่อยอืม อืมตายไปแล้วครับผมเรียบร้อย มาเหลือตัวเดียวแล้ว น่าจะผ่านน่าจะผ่าน เออเรียบร้อยครับผมโอ้โหผ่านแล้วนะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับ
<laughs> もう少し楽しませてほしいものね。
ประมาณนี้นะครับผมกับการต่อสู้กับคุณป้ามหาภัย สี่จตุรเทพบรูโน่ นักสู้พันสตรีทไฟเตอร์วะจ้า ต่อไปครับเราจะมาสู้กับบรูโน่นะครับผมโดยใช้ทีมประมาณนี้นะครับมาเราไปลุยกันเลย ดูสิครับผม ทีมแบบนี้ชนะได้ไหม ไปดูกัน มาครับผม โหลดอยู่นะฮะมาแล้วครับผมมาแล้ว โอเค จะเป็นยังไงครับ อืม ไปลุยกันมาแล้วอ่าเอาอันนี้ก่อนเลย อ้าว อ้าวยังไงต่อ ขอบัฟก่อนแล้วกันขอบัฟก่อนขอบัฟก่อน มา อืมอันนี้ก่อนเลย โอ้โหเจ็บหนักครับ อ่า มาครับขอบัฟหนักๆบัฟแรงๆ อืม อืม จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย อืมสุดยอดเพิ่ม attack ยังหนัก โอเค
遅い。
โอเค
食らうがいい。
โอ้ย อ่ะพอได้อยู่ครับพอได้อยู่
任せて。
มาครับจะใช้ Sync Move แล้วไป
黙れ。
อืม buff หนักๆ buff หนักๆไปแล้วครับผมถ้าไม่ตาย
残念ですがさようなら。
ลุยเลยครับผม
行くぞ。
มาลำแสง อืมชาร์จโอ้มเข้าไป อือหือร้อนแรงร้อนแรง ป้าบป้าบป้าบโอ้โหอย่างแรงครับผมสุดยอดใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มาต้องเจอท่านี้ครับ ปีกแห่งหายนะนะครับผม มา
食らうがいい。
ก็อันนี้ ดูดิจะรอดไหม
ここだ。
อืมชาร์จยิง ป้าบไปโอ้ห้าพันแรงจริงแรงจริงแรงจริง เอาอีกเอาอีกเอาอีกมันจะตายแล้ว โอเคครับ อืมไปครับผม ที่จอดเรานี่ นี่ไง มา จะตายแล้ว
これはどうだ。
มาครับผมสู้ได้ครับสู้ได้
やれ。
อืมปล่อยลำแสงเรียบร้อยครับผมโอ้โหอย่างแรงครับตัวนี้ ยอดจริงๆครับผม เอาอีกเอาอีก มาตายก่อนแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับผมโอ้โหชนะแบบรวดเร็วครับ เยี่ยมมากครับผมทีมนี้นะฮะ จำไว้นะครับผมแนวนี้นะครับผม
悪くない戦いだった。
สี่จตุรเทพอาจารย์สาวสวยสอนวิชาว่ายน้ำ ต่อไปครับเราจะสู้กับสาวน้อยตกน้ำนะครับโดยใช้ทีมประมาณนี้นะครับผมไปลุยกันเลย มาครับรอสักครู่ครับผม
覚悟はいいかしら。
อ่ามาแล้วครับผม ดูสิยังไงครับ ตัวนี้ถึกนะครับผมลาปาสเนี่ย ไปลุย
行くぞ。
กลาดอนก็มานะครับผมเทพในตำนานของเรา
今だ。
มาครับผม มาครับผม
行きなさい。
เอาพิษไปก่อนเลยเอาพิษไปก่อนเลย อืม มาครับผม เอาพิษไปก่อนเอาพิษไปก่อนอ่าติดพิษกันทั่วหน้านะครับผม เยี่ยมครับเยี่ยมครับดีมากครับผม อ่าลีฟเรานะฮะอุชิกิบานะนะฮะสุดยอด
今だ。
โอเคก็บัฟนี้อีก มา เดี๋ยว Solar Beam Solar Beam เดี๋ยวรอ Solar Beam โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
見せてあげて。
โอ้ย ยังหลอกหน้ายังหลอกหน้า มาครับ เอาลาปาสก่อนเลยครับผม ตัวถึกตัวถึกอืม Solar Beam แบบไม่ต้องชาร์จ มาครับผม
決めるわよ。
อืมเยี่ยมครับ
やれ。
ไป ตูมเข้าไปเรียบร้อยครับ มาทำไม่ตายซิงมุกกลาดอน อืมต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้ยอ่ะพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ อืมโอ้ยมันจะใช้ซิงมูฟได้แล้วครับผมอีกแค่หนึ่งตาเท่านั้นนะครับผมหนึ่งรอบนะ
来るがいい。
เจอกลาดอนหน่อยเป็นไง
行くぞ。
ทำไม่ตายอืมนี่แน่แผ่นดินสะเทือนนะครับผม โอ้ โอ้โหพันแปดไม่แรงครับเพราะว่านี่เป็นอ่าธาตุดินนะครับผม อืมมาครับ จัดหนักครับ
覚悟はいいかしら。
คัตเตอร์ใบไม้หนักๆเลยครับผม มา Solar Beam อืมเรียบร้อยครับผมอย่างแรง ไหนเหลือเหลือลูกน้องละเหลือลูกน้องละมาครับผม อืมโอเค โหดมากครับกลาดอนเราโหดมาก โอ้โหหกพันมาเอาอีกเอาอีกเอาอีก Solar Beam ครับหนักๆอืม จัดหนักไปอีกเรียบร้อยครับผม เจ็ดพัน โอ้โห จบเร็วมากครับผมรอบนี้นะฮะ
やるじゃない。
โอเคครับผม
お姉さんメロメロ。
เทพจริงๆครับผมกลาดอน
当然の結果だな。
ทีมก็ประมาณนี้นะครับ สี่จตุรเทพแลนซ์แวมไพร์เจ้าชายดูดเลือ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 ด เอาละและแล้วเราก็มาเจอกับแลนซ์สุดเท่สักทีนะครับ เราจะใช้ทีมประมาณนี้นะครับผมไปไปลุยกันเลย มาครับ เอาแล้วครับเพลงบิวแล้วครับผมบิวอารมณ์นะฮะ อืม มาฝั่งนั้นมีแลนซ์ฝั่งเราก็มีแลนซ์เหมือนกันนะครับผม ไป ลุยกันครับผม มาครับลิ้นพันลิ้น เอ่อรัวนะผมลิ้นแข็งหมดแล้วนะครับตอนนี้ มาโอ้โหโดนลดเยอะด้วย ยังไงดียังไงดีอย่าเพิ่ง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 เอา Hyper Beam ไปก่อนมา โอเค ก็ นี้ก่อนเลย อืมมาครับ
任せてくれ。
โอเคขอ buff ก่อนขอ buff ก่อนขอเวลา buff ก่อนนะครับผมเดี๋ยวใช้ท่า Dynamax นะฮะ ท่าขึ้นเต่าของเรานะครับผม อ่า อ่าแล้วก็อ่า ใช้ไปก่อนครับช่วงนี้ใช้ไปก่อน ต่อไปครับ เพิ่ม speed โอ้ยยังน่าจะตายแล้ว มา Hyper Beam ไปก่อน อืมนั่นแหละ เดี๋ยวนะรอ Dynamax Dynamax อืม โอเค โอเค มา Dynamax เลย มาครับผม Eternal Beam ไป อืมมาครับผม ทะยานขึ้นไปแล้วทะยานขึ้นไปแล้ว มาครับผม Eternal Beam พลังคลื่นเตา โอ้ พุ่งเข้าไปนะผมกาเมฮาเมฮา เก้าพันครับผมจุกนักจุกนัก ตามด้วย ซิงมูฟเลยครับผม ไป โมโหโมโห มาครับผม ลุยเลยครับผม เกตาบีม เรียบร้อยครับผมเอ้ยยังไม่เรียบร้อยโอ้สุดยอดอึดอึดอยู่อึดอยู่ มาครับ เอานี่ก่อนเลย อือหือเรียบร้อยครับ อ่าฮิวให้หน่อย ป้องกันไว้ก่อนนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ มาเดี๋ยวเจอ Getter Beam หน่อย Getter Beam อ่าตัวไหนจะโดน โอเค อะไรอะไรทำอะไรเรายังพอไหวอยู่ Getter Beam โอเคเพิ่ม speed ซะหน่อย นี่ครับผม แต่โดนศูนย์นะฮะอ่า Hyper Beam หน่อยครับผมใครเร็ว อืม Hyper Beam มีแต่ beam beam ทั้งนั้นนะฮะ โอเค
どこがダメだったかアドバイスしてもらえるかしら。
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยดูดดูดพลังสักนิดนะฮะ มาครับ มาครับเดี๋ยวเจอ Getter Beam ต่อ โอ้ยจุกจุกแรงแล้วเนี่ยโอ้ยเราประมาทไม่ได้ละ Getter Beam เรียบร้อย ตามด้วย ซิงมูฟ เออ โอ้ยสุดยอดครับตัวนี้เราน่าจะฆ่ามันก่อนไม่ทันแล้วฮะ ฮิวก่อนฮิวก่อน จะตายไหมเนี่ย มาเอาอีกที Eternal Champion Dragon Beam อืม เรียบร้อยครับผม
この敗北から何を学ぼうかな。
อ่า ฮะโหดมากนะครับผมมูเกน dina ของเรา
また勝負しよう。
ประมาณนี้นะครับ
楽しみにしてるぜ。
ชิเงรุบลูแชมเปี้ยนแห่งเขตคันโต ในที่สุดเราก็มาเจอแชมเปี้ยนของเขตคันโตจนได้นะครับ เขาก็คือชิเงรุบลูนั่นเองนะครับผม ผมได้ทำการจัดทีมเพื่อต้อนรับแชมเปี้ยนบลูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลย โอ้โห มีรอเรือควบกล้ำนะครับผม โอ้โห ลิ้นเลิ้นนะฮะ ไปหมดแล้วนะ ตอนนี้ นี่ครับผม เพลงคลาสสิกมากครับผม มาครับ มีไคโอก้าด้วยนะครับผม เราจะมาลองความแรงกันนะฮะ ไคโอก้าสุดโหดนะครับผม ไป
行くわよ。
มาเจอเลสด้วย ฝั่งเราก็มีแชมเปี้ยนเหมือนกันนะครับผม ฝั่งเรานะฮะ คาแม็กนะครับผม ชิเงรุ แชมเปี้ยนเหมือนกันนะครับ แต่คนละช่วงเวลานะครับผม มา มาครับผม อืม แล้วก็อันนี้เลย อันนี้เลย อันนี้เลย ใช้ให้หมดครับ มีอะไรใช้ให้หมดตอนนี้ขอ buff ก่อน ขอ buff ก่อน ขอ buff ก่อน อ่า อืม โอเค โอเค มา เจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อืม จะทำให้ตายได้แล้วมั้งเนี่ย เลส เตรียมตัว เตรียมตัวเลส มาครับ ตีมาเลย ตีมาเลย ทีมเราสุดยอดครับผม ไป ก็ตามด้วยนี่ครับผม นี่ครับผม เอาเข้าไปอีก ยังไงครับ นี่มาแล้ว ซิงมูฟของเลสของเรานะผม อืม นะครับ เมกาลิซาดอนนะผม ไปครับผม ทะยานไปเลย อืม ปะทุ ปะทุ โอเค ยังไงครับ อึดเหมือนกันนะเนี่ย พีจอด ใช้ได้ ใช้ได้ อย่างนี้ก็เสร็จดิ อย่างนี้ก็เสร็จดิ ไคโอก้าเรา อือหือ ไคโอก้าเราอย่างแรงนะฮะ ปากตัน ปากตัน เอาอีกครับผม ไคโอก้าเราแรงจริง คาแม็ก อืม ติดมือไหมติดมือครับผมโหเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับผม เยี่ยมมากครับ มา เจอ Heat Wave หน่อย อือหือ ตาย ตาย นี่ตาย เรียบร้อยครับผม คาแม็กเรายังอึดนะครับผม
何を学ぼうかな。
เอาใช้ Sync Move ด้วย โอ้โห
負ける気がしねえぜ。
ดูสิ มาเป็นนะครับ Mega Evolution นะครับผม เมกาพีจอด
行くぜ。
อืม ฮาเฮอริเคน โอ้โห ยังไงครับฮาแม็กเรา ปาบปาบปาบโอ้โหพอได้อยู่พอได้อยู่ มา ยิงเข้าไปอีก ฮีทเวฟ มาเจอ บลัสเบิร์นหน่อย ไคโอกาเรา น่าจะเอาอยู่มั้งเนี่ย เรียบร้อยครับผม หกพันห้าร้อย ไคโอกาเรายังโหดโหดจริงๆ โอ้โห เรียบร้อยครับผม เรากำลังจะได้เป็นแชมเปี้ยนแล้วนะครับ เราไปเชยชมบรรยากาศของการเป็นแชมเปี้ยนกันนะครับ มาเป็นไงฮะ นี่โอ้โห สุดยอดครับ อ่าบูชิเงรุ นี่ครับผมโอ้โหโจรสลัด จอมโจรจอมโจรแล้วก็เลสนะฮะ โอเค นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับเราได้เป็นแชมเปี้ยนของเขตคันโตแล้วนะครับ นี่โอ้โหสุดยอด นะฮะเข็มกัดเราครบหรือยังเนี่ยยังไม่ครบนะครับผมเหลืออีกสองนะฮะโอเค ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห ลิ้นสั่นลิ้นพันนะฮะนี่ครับผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ โอเค สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับการลุย champion stadium ของผมท่านผู้ชมที่เข้ามาดูก็สามารถนำวิธีการจัดทีมของผมไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับและต่อๆไปเราก็จะมาลุย champion stadium กันเรื่อยๆเลยนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใดหรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะอีอี